ไมโครเพย์ อี-วอลเล็ท แอปค้าขายสำหรับร้านค้ายุคใหม่ ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันใช้งาน ไม่ต้องเปิดบัญชีธนาคาร เงินเข้าทันทีไม่ต้องรอข้ามวัน เบิกจ่ายวงเงินชำระค่าสินเชื่อหมุนเวียน บัญชีรายรับรายจ่าย สร้างวินัยต่อยอดกิจการ สมัครร้านค้าไมโครเพย์วันนี้ รับป้าย คิว อาร์ ร้านค้าฟรี สะสม point แลกเงินคืน หรือชิงโชค พร้อมสิทธิประโยชน์สุดพิเศษอีกมากมาย สมัครได้เลยวันนี้หรือติดตามช่องทางของเรา ไมโครเพย์ อี-วอลเล็ท เพื่อทุกชีวิตค้าขาย